เฮ้ยเมื่อไหร่จะเผาเนี่ย
เผาแล้วไง
เอาเผาเลยเหรอ
บอกว่าเตาไร้ควัน
โอ้นี่เผาเหรอเออเผาแล้วโอ้โห
ไม่เข้าใจเนี่ย เผาแล้วจะคายแล้วด้วย
เผาแล้ว คลายแล้วเผาไปกี่ชั่วโมงแล้ว ครับวันนี้เรามาส่งเตาที่นครปฐมนะครับทางหารือโหดมาก โอ้โหตายจะต้องมีสักคัน ครับโอ้โหจุดลงนะครับ ที่มานี่ไม่ได้มาอะไรนะไม่ลงเตาจะมาตกปลา <laughs> นี่โอ้โหไม้ เฮ้ยหลังคาเหลือนิดนึง เหลือนิดนึง นิดนึง เฉียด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 ได้อยู่ได้มีงอบ้างเล็กน้อยนิดหน่อย
นิ่งแล้ว
ส่วนมิเตอร์นะครับมิเตอร์เกวัดตัวนี้พังทุกตัวถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับสมัยก่อนใช้รุ่นนี้ทุกตัวไม่พังแต่เตาแบบนี้นะครับแรงมากความร้อนสูงมากและถ่านดีกว่าเตาไส้เนื่องจากว่ามีการเซอร์มาแล้วนะครับแล้วก็มิเตอร์เกวัดเนี่ยพังแน่นอนในรอบแรกเดี๋ยวพี่จ่าจะเปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าเอาติดมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาตัวที่ดีกว่านี้มาใส่ยังไงก็พังเพราะว่าความร้อนมันสูงนะครับ
เย็นเย็นเย็น
ใจเย็นใจเย็นเขายังไม่เขายังไม่ ยิงเราเลย เหม็นอ่ะยังไม่ได้ยิงเราเลย
ไม่ใช่เหม็นเหมือนอะไรเลยจะยิงยังอะไรน้ำส้มควันไม้
อ่ะ เอาเอาเหรอ
จะไปประกอบเป็นลูกค้า
นึกนึกว่า อาร์ พี จี โอ้ตายเอาโอเค เอามาติดตั้งชุดควบแน่นทำส้มผลไม้ อยู่ด้านนี้นะครับ แล้วบอกลูกค้าด้วยนะใช้ยังไงถอดยังไงบอกเขาด้วย อ่าเขี่ยทำความสะอาดได้ นี่คือชุด
ค้อนหน่อยค้อนหัวตุ้มอยู่หลังรถอ่ะค้อนค้อน
ควบแน่น ประกอบได้นะครับ ของเราประกอบได้นะครับเวลาทำความสะอาดเราก็จะไขวาล์วตรงนี้ เปิดวาล์วนี่แล้วก็กระทุ้งกระทุ้งลงมามันก็จะมาหล่นในห้องนี้ ในห้องนี้เสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาดโดยการเอาเขี่ยตัวนี้ออกมาแล้วก็เขี่ยออกมานะครับ เตรียมบรรจุนะครับ เตรียมฌาปนกิจ ขอเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับการตัดไม้นะครับทำไมพี่จ่าถึงเน้นให้ตัดสั้นนะครับเนื่องจากว่านี่มันมีบิดมีงอมีคดแบบนี้ทำให้ถ่านเรานะครับในเตาเราจะได้น้อยลงนะครับเนื่องจากว่าอ่าเนี่ยเห็นไหมมีกิ่งมีก้านเราต้องตัดอยู่ประมาณทัก อ่ายี่สิบห้าถึงสามสิบเซนพอนะครับให้มันพ้นระยะอ่าที่มันบิดเป็นเบี้ยวนะครับเตาเราก็จะใส่ไม้ได้เยอะแล้วก็จำนวนถ่านในเตาก็จะเยอะขึ้นนะครับ นี่ดีนะที่ที่เขามีคนงานเยอะนะครับ ถ้ามันไม้แบบนี้พี่จะให้เลยไม่เกินห้าชั่วโมงครับคลายแก๊ส ไปตีหม้อเลย ไม้แห้งนี่โอเคเลย ไม้มะขามเทศนะครับ อ่ะ เราจะเริ่มวางเรียงฟืนนะครับอย่างที่พี่จ่าบอกนะครับตัดไม้ควรตัดให้มันสั้นมันจะได้พอดีจะได้บรรจุได้เยอะนะครับ โอเคเงี้ยโคตรงอครับอ่ะ คนเรียงเรียงไป ตัดประมาณนี้กำลังดีครับนี่ประมาณนี้นะครับแล้วตัดให้เท่าๆกันมันจะเรียงได้ง่ายนะครับเรียงได้ง่าย เนี่ยคือสาเหตุของเตาบางทีเราการันตีไว้ประมาณยี่สิบกระสอบอะไรเงี้ยแต่มันหายไปเหลือประมาณสิบห้า สิบสี่ สิบห้าอะไรเงี้ยเนื่องจากว่าการเรียงไม้ของเรานั่นเองครับไม้คดเงาครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าก็จะให้เขาเผาเอ้ยเขาตัดไม้ให้พอดีพอดีนะครับผม อันนี้ถือว่าหมาดอยู่นะ หมาดอยู่นะเขียวก็มีนะครับ มีหมาดอยู่นะนี่นี่นี่คือเขียวเลย คือเขียวเลย ฮะดูนะครับ พวกแห้งๆเอาไว้ข้างบนนะพวกใหญ่ๆไว้ข้างบนพวกเล็กไว้ข้างล่างนะพี่ นะทุกคนนะครับใครใหม่ๆนะครับนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้พอดีเลยครับเราตัดให้เสมอให้เท่ากัน มันจะได้พอดีนะครับ ไม้ลั่นกลางนี่ไม้ลั่นกลางแล้วนี่ประมาณเขาเรียกไม้ลั่นกลาง มันก็มีผสมกันบ้างนะครับมีหลากหลายไม้นะครับ เนื่องจากเตาเราไม่มีไส้นะครับจึงทำให้เกิดความร้อนสูงมากนะครับมิเตอร์เกจพวกนี้พังหมดนะครับแล้วก็ไฟก็จะวิ่งอยู่ภายนอกนะครับดังนั้นความสวยงามจะหายไปบ้างนะครับอาจจะมีขึ้นมาบ้างรอยมุ่งรอยไหม้เนื่องจากว่าเป็นการเผาที่ไม่มีไส้ไม่ได้ผ่านไส้อันนี้ต้องทำใจนะครับจะให้ความสวยงามเหมือนเดิมก็คงเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันเผาภายนอก อันนี้ต้องเรียนให้ทราบนะครับเรียนให้ทราบแต่ว่าพี่จ๋าพยายาม หุ้มให้มันหนาขึ้นนะครับเนื่องจากว่า มันมันร้อนมากนะครับร้อนมากร้อนจริงและร้อนไวด้วย ครับผม เดี๋ยวให้ลูกค้า confirm ให้นะว่าจริงหรือเปล่านะครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปไปตีปลามายังไม่เสร็จนะครับนี่ อันนี้ใหญ่ข้างบนเลยใหญ่ อัดไปเลย ใช่ไหมผนังนั้นเผลอ เผลอหมด ข้อดีของเตาพิจารณาประตูใหญ่ไม่มีไส้ไร้ท่อแก๊สนะไม่แออัดไม่อึดอัดนะครับ นี่เขาก็เผาถ่านอยู่โอ้โหทุกคนดู <laughs> โคตรอุดรนี่วัดวัดแน่แล้วนะมาเจอที่นี่ <laughs> อ่ะว่ากันไปนะครับเร่งด่วน ทาน นี่เลยเลี้ยงเลี้ยงง่ายไหมลูกพี่ เลี้ยงง่ายไหมไม่
ก็พยายามอยู่มาให้มันคว่ำลงอ่ะ
ไม่อึดอัดเนาะ เลี้ยงง่าย
มันก็เป็นตัวของมัน
นี่ครับ เล่นเลยนรกชัดๆครับตัวนี้ อัดหลายคนใช้เวลาร่วมๆชั่วโมงนะครับดีนะคนเยอะถ้าคนเดียวเนี่ยโอ้โหนาน นี่ สั้นๆเข้าไป ไปเตรียมฌาปนกิจแล้วนะครับผม เผาเผาเตาทิ้งครับรุ่นนี้เผาเตาทิ้ง <laughs> ไม่ได้เผาพื้นเผาเตาทิ้งเต็มเตาแล้วอ่ะปุ้ยเตรียม
มุมนู้นไหมมันจะเตี้ยกว่าไหม
ปิด อ่าดูประเก็น ประเก็นสองชั้นนะปุ้ยดูสองชั้นนะใส่สองชั้น ช่วยช่วยเราใส่ชั้นหนึ่ง เอาชัวร์ไปเลย เราเริ่มทำการฌาปนกิจแล้วนะครับจุดด้านหลังรอยเท้านี่คือเป็นลายไม้ใช่ไหมลายลายรอยเท้า <laughs> ลูบๆเอาหน่อย จุดไฟเข้าไป ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีอ่ะตีไว้บ่ายโมงครึ่งนะครับ บ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงครึ่งจำเวลาด้วยนะบ่ายโมงครึ่ง นะครับ นี่จะได้ถ้าเกิดหันเข้าลมนะโอ้โหเจ๋วเลย ก็ได้อยู่นะครับ นี่ ควันก็จะมีช่วงจุดไฟครั้งแรกนะครับพอไฟเริ่มติดอุณหภูมิสูงก็จะไม่มีควันนะครับจะมีประมาณนี้เหมือนเตาไส้ทั่วไปครับแต่ตัวนี้ไม่มีไส้นะครับ อ่าเป็นเตานรกนั่นเอง จุดไฟก็แบบนี้นะครับมันจะดูดขึ้นไปอัตโนมัตินะครับแล้วก็ดูดดีด้วยเพราะว่าสรีระของเตาจะต้องมีความสูงทำให้เกิดการดูดเข้าไปของอากาศค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เขาจะหาทางไปในทิศทางของเขาเองนะครับเราก็ใส่ฟืนไปเรื่อยๆนะครับช่วงแรกไม่ต้องไปเร่งรีบมันมากมาย นะพอไฟติดแล้วเราค่อย เอ่อ มันจะลามมันเองนะครับ เร่งอุณหภูมิให้มันสูงขึ้นนะตอนนี้ไม้เชื้อเพลิงควรเป็นไม้แห้งหาไม้ผงไม้ไผ่ก็ได้ครับไม้ไผ่ยิ่งดี เตาเอ่อไม้ไผ่มีแก๊สในตัวนะครับสังเกตดีๆไปหนึ่งชั่วโมง เปี้ยนะครับอุณหภูมิเกือบถึงร้อยแล้วนะครับถือว่าเร็วมากเลยนะครับ อุณหภูมิจะถึงร้อยแล้ว เลี้ยงอุณหภูมิไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้แก๊สเริ่ม มาแล้วสังเกตแก๊สนะครับ อืม ควันเริ่มมาแล้วตอนนี้ต้องมีแรงดันแบบพุ่งนะครับถึงจะถึงจะถือว่าคาแก๊สตอนนี้กลิ่นแค่น้ำส้มควันไม้กำลังออกมาควันข้างในกำลังเริ่มสู้กับอุณหภูมินะครับ อืม หลังคารั่วครับ <laughs> น้ำหยด โอเคฟืนฟืนเขาเปียกนะครับฟืนเขาค่อนข้างเปียกมีควันเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ ประเก็นฝาเฟอไม่มีรั่วนะครับ แน่นปึ๊ก ตู้เสื้อผ้านะครับเนี่ยเปิดเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้ามาใส่ได้เลยนะครับ <laughs> อ่าพอเราเคลียร์ห้องเชื้อเพลิงให้มันโล่ง เติมเข้าไปใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นพัดลมแบบที่พี่จ๋าใช้อยู่จะนิ่งมากเลยนะครับทุกคน ไปเฮ้ยเมื่อไหร่จะเผาเนี่ย
เผาแล้วไง
เอาเผาเลยเหรอ
เอาบอกว่าเตาไร้ควัน
โอ้นี่เผาเหรอเออเผาแล้วโอ้โห
ไม่เข้าใจเนี่ย เผาแล้วจะคายแล้วด้วย
เผาแล้ว คลายแล้วเผาไปกี่ชั่วโมงแล้ว
เราจุดบ่ายโมงครึ่งสองชั่วโมงครึ่ง
หนึ่งชั่วโมงครึ่งโอ้โหเดี๋ยวจะคายเลยเหรอ
คายแล้ว
ทำไมมันเงียบอย่างเงี้ย
แล้วมันเงียบบอกนิ่งเลย
ทำไมมันไม่พูดไม่จาเลย
ไม่พูด
โอ้ตู้
ไอ้สันทำไมมันมันหาทางออกเจอเลยเนี่ยมันดันออก
นะ ออกแล้วเออเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ตู้เสื้อผ้านะวันนี้ตู้เสื้อผ้า เอาละครับทำลายทุกสถิตินะครับเตาออปติมัส วี แปด พิจาคายแก๊สสามชั่วโมงนะครับกับการบรรจุไม้ค่อนข้างสด หมาดและใหญ่พอสมควร นะครับตอนนี้เข้าชั่วโมงที่สามแล้วนะครับ คายแก๊สมาเรียบร้อยเราจะกำลังเร่งอัดให้มันมาเสถียรนะครับ ช่วงนี้นะครับ เตาออโตมัติกา ทำลายสถิติอีกแล้วครับท่านเร็วกว่าเดิมอีกหลายเท่าเลยนะครับผม เชื้อเพลิงหมดน้อยนะครับ เราจะเร่งแล้วอันนี้เร่งอัดมาเลยนะเตาไร้ควัน รุ่นออโตมัติ วี แปด ครับสามชั่วโมงคายแก๊ส เจริญพร เราจะมาเปิดน้ำส้มควันไม้เป็นระยะระยะนะครับ โจ๊ก เอ้ยไม่ใช่โจ๊กดิน้ำส้มควันไม้แต่หลายโจ๊ก แรงดันเริ่มมาแล้วนะครับ อันนี้คือชุดน้ำส้มควันไม้นะครับ เรา ใช้วิธีถ่ายน้ำเอานานๆถ่ายทีก็ได้นะครับผมไม่ได้ถ่ายตลอดสังเกตน้ำนะครับ ถ้าน้ำส้มควันไม้มีปนสารทามานั่นคือแก๊ส แรงดันเนี่ยมาเลยนะนี่คือแรงดันที่กำลังจะเป็นแก๊สที่คายมาเต็มที่แล้วนะครับสักพักหนึ่งเขาจะมาเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆนะครับจุดไฟติดนะครับนั่นคือสารทากำลังจะออกแล้วแก๊สคายสมบูรณ์แบบตัวนี้สามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงเศษๆสามชั่วโมงกว่าคายแก๊สมาแล้วนะครับพัดลมอัดเข้าไปเรื่อยๆอย่าให้อุณหภูมิลดนะครับอัดไปเรื่อยช่วงนี้อัดเข้าไปเลย หมดไม่เยอะด้วยหมดไม่เยอะ นี่สารทามาแล้วครับนี่พี่สังเกตดูดำเนี่ยสารทานะครับดำเนี่ย กำลังมาแล้ว อ่า นี่แหละช่วงนี้กำลังมาถือว่าเร็วนะครับกำหนดไว้ห้าชั่วโมงนะครับ แต่ตอนนี้คืออยู่ในเกณฑ์สามชั่วโมงกว่าถือว่าเร็วกว่ากำหนดพี่จ่ากำหนดไว้อยู่ที่ห้าชั่วโมงขึ้นมาที่ แต่เกพี่จ่าพังแน่ๆนะไม่ต้องกลัว <laughs> พังแน่นอนครับยอมรับเลยว่าพังเพราะว่า สาธิตทดสอบกับเตาที่อุดรแล้วบิเตอร์สองตัวพังหมดทั้งทั้งที่เป็นตัวเดียวกันที่ใช้กับเตาไส้นะพังหมดเลยแต่ไม่เป็นไรครับเอาคุณภาพไว้ก่อน สามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงรู้เรื่องแล้วก็ต่อเนื่องอีก พัดลมต่อเนื่องอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับไล่เรื่อยๆก่อนไม่ให้ดับไม่ให้หยุดไม่ให้อุณหภูมิลดนะครับ เราจะ คายแก๊สไปด้วยกันเจริญพร